เจ็ดสิบสาม ปีดึงข้อได้วันละร้อยครั้งเพราะเขาทำแบบนี้
Thirty-five. thirty-six good ones. Damn.
เดี๋ยวนะนี่ เจ็ดสิบสาม ปีจริงๆเหรอ ถ้าคลิปนี้เป็นเรื่องจริงนะ แปลว่าเราเข้าใจเรื่องการดูแลสุขภาพผิดไปเยอะเลยนะครับแล้วที่คุณลุงบอกว่าเขาสามารถทำแบบนี้ทุกวันเลยแต่เขาเขาเลือกที่จะเล่นแบบวันเว้นวัน เพื่อให้ร่างกายของได้มีการพัก ที่สำคัญเลยไม่ได้มีเครื่องแพง ไม่ได้มีโปรแกรมที่ซับซ้อน ไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรที่หรูหราเลยเลย แต่ว่าเขาทำจริงทุกๆ ครั้ง โดยที่เขามีวินัยครับเป็นตัวผลักดันสำคัญเลยที่ทำให้เขาออกกำลังกายทุกวันมาจนอายุ เจ็ดสิบสาม โดยที่การดึงข้อแต่ละครั้งของเขาเนี่ยครับเขาจะดึงได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก ครั้งติดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณลุงนี้ฟิตแค่ไหนนี่ครับ total body fat อยู่เพียงแค่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเรียกได้ว่าโคตรฟิตเลยแหละ ไขมันระดับนี้ไม่ใช่เพราะอดอาหารเป็นเพราะว่าเขารักษามวลกล้ามเนื้อไว้เป็นอย่างดีครับและนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายของลุงทำงานได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะระบบเผาผลาญมีการทำงานอินซูลินที่ดี เพราะฉะนั้นใครก็แต่นะครับที่อายุเกิน หกสิบ แล้วแต่ยังมีระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ได้เท่ากับระบบเผาผลาญของคุณยังหนุ่มมากๆนั่นเอง ส่วนเคล็ดลับการกินของลุงก็ไม่ได้กินอะไรวิเศษวิโสเลยครับ คุณลุงเขาเน้นการกินโปรตีนให้พอดีกับระดับกล้ามเนื้อของตัวแกเอง โดยที่คุณลุงเนี่ยเขาบอกเคล็ดลับเขาไว้ว่าเขากินตาม lean body mass หรือค่า แอล บี เอ็ม ซึ่งเจ้า lean body mass มันก็คือน้ำหนักตัวเราที่ลบเปอร์เซ็นต์ไขมันทั้งหมดออกนั่นเอง โดยที่ค่าโปรตีนนะหมอแนะนำให้กินนะ ทุกคนควรจะกินไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหก เท่าของค่า แอล บี เอ็ม นะครับคุณอยากจะรู้ว่า แอล บี เอ็ม คุณเท่าไหร่ คุณแค่ไปหาเครื่องชั่งมวลร่างกายครับผมวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันออกมา จากนั้นเอาน้ำหนักตัวลบกับเปอร์เซ็นต์ไขมันออก คุณก็จะได้ค่า แอล บี เอ็ม ออกมา แล้วก็เอามาคูณ หนึ่งจุดหก นะครับเพื่อหาค่าโปรตีนควรจะกินในแต่ละวันและสำคัญเลย วันไหนที่ออกกำลังกายคุณสามารถกินไปได้ถึง สองจุดสอง เท่าของค่า แอล บี เอ็ม เลยนะครับ วันไหนนะครับที่คุณลุงคนนี้เขากินโปรตีนไม่ถึงเขาจะกินเวย์ครับเพื่อเป็นตัวเสริมครับ โดยที่เขาต้องการเป้ารวมโปรตีนของเขาในแต่ละวันให้ได้ตามค่า แอล บี เอ็ม เพราะหนึ่งสกู๊ปอ่ะก็มีโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมแล้ว และข้อ สี่ ครับอาหารเสริมที่คุณลุงคนนี้กินนะครับต้องบอกเลยว่ากินไม่เยอะมากเลยครับประกอบไปด้วย หนึ่ง ครับครีเอทีนตัวสำคัญในการป้องกันการสลายของมวลกล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนวัย สี่สิบ บวกนะโดยที่แนะนำกินวันละ สามถึงห้า กรัมต่อวัน กินได้ทุกวันเลยไม่ต้องมี loading dose อีกตัวหนึ่งครับที่คุณลุงคนนี้ก็กินเหมือนกันนั่นคือคอลลาเจนครับคอลลาเจนเนี่ยจะมีประโยชน์กับคนที่อายุเยอะมากๆครับเพราะว่าช่วยในการบำรุงข้อเข่าลดอาการปวดเข่าปวดข้อร่างกายเยอะๆเนี่ยคอลลาเจนจำเป็นต้องกินมากๆเลยโดยเฉพาะคอลลาเจน type สองนะครับเพราะฉะนั้นผมใครอยากฟิตอยากแข็งแรงเหมือนคุณลุงคนนี้นะแม้จะวัยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยต้องพยายามไปดูแลการกินโปรตีนของคุณดูแลการกินอาหารเสริมที่สำคัญเลยต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอทุกวันนะครับใครครับเพราะอยากจะสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุยืนอยากจะดูหน้าเด็กตลอดกาลนะก็สำคัญเลยมีสุขภาพที่ฟิตไปจนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับอย่าลืมทักมาหาหมอนะครับผม
ผมเจอเคสมากมายที่อายุมากกว่า หกสิบ แต่ว่าหน้าใสกว่าเดิม แล้วก็สุขภาพดีขึ้น เพราะว่าเริ่มดูแลตัวเองด้วยสูตรลับคู่นี้นูต้าพรามซ่อม reset เซลล์พิโนติก้าปกป้องฟื้นฟู เริ่มดูแลเซลล์ของคุณตั้งแต่วันนี้ด้วยนูต้าพรามและพิโนติก้าสนใจสูตรนี้ทักมาปรึกษาทีมงาน DRO ได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าใต้โพสต์นี้ได้เลย